H P L B B C N O F นี่นา M G A L สี่ P S O R K ค่ะ พอเรามีพื้นฐานเคมีที่ดีเนี่ยเราก็สามารถไปต่อยอดได้อีกเยอะๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วใครสนใจเรียนเคมีพี่เชียร์เลยนะคะรับรองมีงานทำแน่นอนใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ในบรรยากาศของงาน สัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ครั้งที่ ห้าสิบ ค่ะ งานจัดที่สถานีกลางบางซื่อ ซึ่งการเดินทางสะดวกมากๆเลย เดินทางด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีบางซื่อ หรือจะนำรถส่วนตัวไปเอง ก็มีที่จอดรถด้วยเช่นกันค่ะ และแน่นอนค่ะว่า พี่เอิร์ธมหิดลติวเตอร์ เจ้าของผลงานหนังสือขายดีอย่างสาระโอเน็ตฉบับกระเป๋าและสรุปวิทยาศาสตร์ม.ต้น ก็มาเปิดตัวหนังสือเล่มใหม่อย่าง เคมีเธอกับฉัน ที่บูธ D17 ของ SE-ED Book ด้วยค่ะ เคมีเธอกับฉัน เป็นหนังสือที่เขียนด้วยความเข้าใจเด็กนักเรียนจริงๆ ทำให้การเรียนรู้เคมีทั้งง่ายและสนุก เนื้อหาครบถ้วน เห็นภาพรวมด้วย Mind Mapping พร้อมที่จะไปต่อในเนื้อหาที่ซับซ้อนมากขึ้นได้
น้องๆหลายคนเนี่ยพออ่านเล่มนี้จบปุ๊บเนี่ยก็อยากจะให้เอิร์ธเขียนหนังสือต่อนะคะเพราะว่าเขาเรียนต่อม.ปลายแล้วเขาชอบเคมีแล้วก็เลยออกเป็นหนังสือเคมีเธอกับฉันเล่มนี้ค่ะเราอยากให้มีหนังสือเล่มหนึ่งที่เหมือนกับเพื่อนเหมือนกับเพื่อนติวเพื่อนกันอะไฮไลท์ของหนังสือเล่มนี้เลยก็คือว่าทุกๆบทมันจะมีเป็น mind mapping นะคะไม่ต้องห่วงเลยว่าหนูจะต้องไปนั่งทำสรุปเองอีกต่อไปนะหนูก็จะมีเจ้าตัว mind map ทีนี้หนูก็ไปอ่านเนื้อหานะคะแล้วก็มาปิดด้วยตัวสรุปอีกรอบหนึ่งแล้วหนูก็ไปสอบนะคะรับรองว่าหนูทำข้อสอบได้แน่นอนเราก็จะมีรูปนักวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจง่ายๆนะคะคนนี้คิดค้นอะไรค้นพบอะไรเนอะเราก็จะมีบอกทั้งชื่อแล้วก็ลักษณะเด่นของเขานะคะ
นอกจากจะเขียนหนังสือแล้ว ครูพี่เอิร์ธยังเป็นติวเตอร์ เป็นเจ้าของเพจ และช่อง YouTube ที่ทำยอดวิวได้กว่า ห้าแสน วิว จบปริญญาโทสาขาเคมี จาก Warwick University ประเทศอังกฤษ และปัจจุบันเป็นนักวิจัยด้านเคมี โดยพี่เอิร์ธมี passion ที่จะให้เด็กไทยทุกคน รักและสนุกกับการเรียนรู้ แม้ไม่ต้องเรียนพิเศษ ก็สามารถอ่านหนังสือเองได้ค่ะ
น้องๆคนไหนที่ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยเรียนวิทยาศาสตร์แล้วจบมาเนี่ยต้องไปนั่งทำงานเฉพาะในแลบหรือเปล่า
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นจริงๆนะเทคโนโลยีมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ว่าเอาสารที่เป็นกรดเป็นเบสมันทำสบู่แล้วนะเขาไปไกลถึงกระทั่งว่าโพลิเมอร์เนี่ยสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ด้วยทำให้วัสดุเนี่ยอำพรางตัวเองได้นะคะเคมีไปอยู่ในรถยนต์ด้วยเป็นวัสดุที่ทำรถยนต์ให้มันแข็งแรงขึ้นและน้ำหนักเบาลงนะคะ
ขนาดที่ไม่เก่งเรื่องเคมีนะคะ เปิดปุ๊บรู้ปั๊บนะคะ
พอเรามีพื้นฐานเคมีที่ดีเนี่ยเราก็สามารถไปต่อยอดได้อีกเยอะๆเลยนอกจากจะเป็นแค่นักเคมีแล้วมันเป็นอย่างอื่นได้ด้วยค่ะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อ่าเคยเรียนกับพี่เอิร์ธค่ะเพราะว่าพี่เอิร์ธสอนเก่งสอนดีมาก H P ลี B B ดู
H T L B B C N O F นี่นา M G A L สิบ P H O R K ค่ะสแค T V C O M N P C O นี้ C U ซิงกากีสานู C B R K R ลูบีสตอน Y Z R M B M O P C R U R H P D A G C D I N S N S P T I X E C S B A ลาฮาตา W O E แพทินัมทองคำประหลอดค่ะ จบแล้วค่ะนี่
ใครที่สนใจหนังสือเคมีเธอกับฉัน ก็แวะมาได้ที่บูธ D สิบเจ็ด งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ที่สถานีกลางบางซื่อ งานยังจัดอยู่ ถึงวันที่ หก เมษายนนี้นะคะ
ใครที่มางานอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง และล้างมือให้สะอาดตลอดเวลานะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อน บาย
บ๊ายบาย ดูแลตัวเองนะ
ด้านนี้เลยค่ะ